สวัสดีครับ สวัสดีชาว ลัคนาแล้วก็ราศีกรกฎทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนนะครับ 2564 กันแล้ว ก็ยังคงเหมาะสำหรับผู้ที่มี ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีกรกฎอยู่นะครับ หรือว่าหากท่านยังไม่ทราบก็ใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ประมาณ 15 กรกฎาคมนะครับ ไปจนถึง 15 สิงหาคมของทุกๆปี ซึ่งก็คือคนราศีกรกฎนั่นเองนะครับ ก็ใช้อ้างอิง ดูคำพยากรณ์ใน EP นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาว่ากันกับเนื้อหาคำพยากรณ์ในเดือนนี้กันเลยนะ สำหรับชาวกรกฎในเดือนกันยายนนั้นนะครับ ดวงชะตาทั้งการงานการเงินจะยังคงดีอย่างต่อเนื่องข้ามจากเดือนสิงหาคมมาเลยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าดาวพระศุกร์ดาวราพะ ดาวโชคดาวราบของชาวกรกฎเนี่ยในเดือนกันยายนนั้น ก็จะโคจรย้ายเรือนไปเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงอยู่ในเรือนพันธุ นะครับ แล้วก็ยังคงเป็นองค์เกณฑ์เป็นอัมพุเกณฑ์เล็งเข้าหาเรือนการงานอีกด้วย ฉะนั้นกันยายนจะเป็นเดือนที่ งานนั้นจะโดดเด่นมากครับ เงินก็จะไหลมาเทมา ดาวพระอังคารดาวการงานของชาวกรกฎนั้นได้โคจรมาเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนสหัชชะ ซึ่งก็มีดาวพระพุธนะครับเป็นเจ้าเรือน นะครับ ก็ดาวพระพุธท่านก็ครองอยู่ในบ้านของตัวเองเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นมหาอุดด้วย นะครับ อังคารกับพุธนั้นเขาเป็นคู่ลุยคู่แข่งขัน นะครับ ก็จะเน้นไปในทางวาจาหรือว่า วาทศิลป์ซะมากกว่า ทำให้เกิดการกล้าพูดกล้าคุยกล้าเจรจา นะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า สิงหาที่ผ่านมากรกฎหลายท่านการงานมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเล็กๆน้อยๆหรือการเปลี่ยนแปลงแบบ เปลี่ยนงานไปเลยหรือว่าเปลี่ยนแนวไปเลย แต่ก็มีกรกฎอีกหลายท่านที่มีการมองหาเส้นทางช่องทางลู่ทางใหม่ๆในการทำธุรกิจในการสร้างเงินให้กับตัวเอง นะครับ พอเข้ากันยายนมานี่แหละครับดวงชะตามันจะเอื้อไปในแนวทางบุกเบิก นะครับไปในแนวทางที่จะต้องพยายาม ทำพยายามก่อพยายามสร้างหลังจากที่เปลี่ยนแปลงมาแล้ว นะครับใครที่เคยหวังอะไรไว้เกี่ยวข้องกับงานก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับ ใครที่มองหาลู่ทางใหม่ๆก็มีโอกาสที่จะได้ลองทำในสิ่งแปลกใหม่ลองดู งานใดอาชีพใดก็ตามที่ตัวเองนั้น อยากจะทำแต่ที่ผ่านมานั้นมันไม่มีโอกาสนี่แหละครับ ช่วงปลายๆสิงหาเข้ากันยานี่แหละจะได้เริ่มทำจะมีโอกาสโดยเฉพาะ งานรองหรือว่าพวกอาชีพเสริม ที่ทำเพิ่มเติมช่วยกระตุ้นในเรื่องของรายได้รายรับของพวกคุณ นะครับ สถานการณ์มันจะเอื้อให้พวกคุณนั้นได้ทำ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคำพูด การชักชวนการหว่านล้อมหรือว่าการ โน้มน้าวเป็นนักการทูตเนี่ยพวกนี้งานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสังคมกับผู้คนการติดต่อ สานสัมพันธ์ นะครับ หรือแม้กระทั่งการตั้งกลุ่มตั้งทีมกันขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำโครงการทำโครงงานอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ จะโดดเด่นมาก แล้วก็จะประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีจะได้รับผลประโยชน์ ตามที่คาดหวังไว้แน่นอนครับ แต่สิ่งที่อยากจะให้ชาวกรกฎนั้นระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งในเดือนนี้ก็คือนะครับ การกระทบกระทั่งกันทางวาจาทางความรู้สึกนึกคิด เหตุผลก็เพราะว่าดาวพระอังคารกับดาวพระพุธนี่แหละครับ ที่จะเป็นสาเหตุหลักของการไม่ยอมกัน ต่างฝ่ายก็ต่างคิดว่าตัวเองนั้นถูก นะครับ แล้วอังคารกับพุธมันก็จะทำให้ปากกล้า ใครที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ระมัดระวังคำพูดให้ดีนะครับ บางสิ่งบางอย่างคุณก็อาจจะคิดว่ามันถูกต้อง แต่ว่ามันไม่ถูกจังหวะหรือกาลเทศะ นะ ขืนบุ่มบาม พลั้งปากพูดออกไปแล้วมันจะเป็นผลเสียต่อคุณมากกว่าได้ นะครับ ต้องคิดเสมอว่า ความอยู่รอดต้องมาก่อนความถูกต้องนะ <laughs> กรกฎนะครับ หากคุณทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ต้องฉลาดที่จะเอาตัวรอดนะครับ อย่าพยายามสร้างศัตรู กรกฎยิ่งมีมิตรเยอะสายป่านยิ่งยาวยิ่งจะดีนะครับ แต่ถ้าคุณสร้างศัตรูไว้มาก คุณจะแพ้ภัยตัวเองเป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะว่าตามฐานชะตาดวงของชาวกรกฎนั้น เป็นสายอ่อนเป็นสายณเมตตามหานิยมคนรักคนหลง นะครับ ยิ่งมีสายป่านยาวคนยิ่งอุปถัมภ์หนุนส่ง ยิ่งไปได้ไกล นะครับ ไม่ใช่สายแข็งสายนักรบ ดาวพระอังคารนั้นนอกจากจะมาจากเรือนการงานก็ยังมาจากเรือนปุตตะด้วย นี่แหละครับถึงบอกว่ากรกฎจะทำอะไรก็ตาม ก็ต้องมีทีมงานเป็นของตัวเองถึงจะดีนะครับ กรกฎหลายท่านก็อาจจะมีงานที่ มีความสัมพันธ์หรือว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับบุตรหลาน หรือว่ามีบริวารในการปกครองของตัวเอง แต่ว่าในเดือนนี้นะครับ ถึงแม้ว่างานมันอาจจะไปสัมพันธ์กับพวกเขาเหล่านั้นอยู่ แต่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความจุกจิกของบริวารนี่แหละครับ ดาวพระอังคารเข้ามาเป็นมหาจักรโอ้ยต้องยากต้องลำบากกับบริวารนี่แหละครับ บางทีบอกอะไรไปหรือว่าสั่งงานอะไรไว้ก็มักจะไม่ได้ดั่งใจทำไม่ถูกใจทำไม่ถูกต้อง นะครับ บางครั้งก็ชอบเถียงชอบย้อนแย้งอยู่ตลอดนะ จุดนี้แหละครับมันจะยิ่งทำให้สภาวะทางอารมณ์ของชาวกรกฎนั้นจะเพิ่มความหงุดหงิดขึ้น แม้แต่กับการทำงานหรือว่างานการที่ทำอยู่ก็เช่นกันนะครับ มักจะอยู่ภายใต้สภาวะความกดดันของการท้าทายความสามารถของกรกฎมาก นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่กดดันตั้งเป้าให้สูง หรือแม้กระทั่งงานค้างานขายเองก็ตามงานที่ต้องติดต่อเจรจา หรือว่าดีลงานกับคู่สัญญากับผู้คนกับลูกค้าเนี่ยครับ ช่วงนี้ลูกค้าเองก็ค่อนข้างจะเรื่องยาก นะ มีเงื่อนไขเยอะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถในการเป็นทูตการเจรจาต่อรองของชาวกรกฎมากเลยทีเดียว แต่ด้วยดาวพระพุธเป็นทั้งเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นทั้งมหาอุดอย่างที่บอกนั่นแหละครับ พระเสาร์เองดาวปัตตานีก็ยังคงมั่นคงอยู่ในเรือน อยู่ในบ้านของตัวเองเป็นเกษตราธิบดีเล็งเข้าหาลัคนาจุดเกิดอยู่ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นถ้าคุณอดทนพอนะครับ การทำงานเป็นทีมการไม่แบกรับภาระแต่เพียงผู้เดียว จะทำให้งานสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะ ดาวพระอังคารดาวแห่งการทำมาหากินของชาวกรกฎนั้นมาเป็นมหาจักร งานมันมีความเหน็ดมันมีความเหนื่อยในช่วงเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าคุณพยายามพออดทนพอสม่ำเสมอพอ ผลงานความสำเร็จที่จะตามมาเองก็จะยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยของคุณครับ และอีกจุดที่จะเตือนกันเอาไว้ก็คือเดือนนี้ ในเรือนสังคมค่อนข้างที่จะวุ่นวายครับ พยายามอย่านำพาตัวเองไปแส่หาเรื่องชาวบ้านเขานะครับ หรือว่าปัญหาของคนอื่นเขานั้นอย่าเอาตัวเองไปเสนอ เพื่อเป็นพ่อพระแม่พระไปแก้ไขให้เขานะครับ ปุตตานั้นไปเป็นมหาจักรร่วมเรือนกับพุธคู่ปากกล้า นะครับ ยิ่งช่วงหลังกลางเดือนไปแล้วนั้น จะมีดาวพระอาทิตย์เข้ามาร่วมเรือนอีก โอ้ย เป็นคู่ศัตรูใจกล้า กล้าที่จะทะเลาะ กล้าที่จะลุยเลยล่ะครับเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวกรกฎก็คือบริวารคนรอบข้าง จะนำพาปัญหานำเรื่องนำราวนำความเดือดร้อนอกร้อนใจเข้ามาสู่ตัวคุณ ก็ต้องระมัดระวังกันเอาเองนะครับ เรื่องบางเรื่องมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังกันเอา โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์รายได้นี่แหละครับ ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะครับ ถ้ามันหนักไปก็ถอยๆออกมานะครับ อีกอย่างนะ คนที่ทำงานกันเป็นทีม ก็อาจจะมีการถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่นะครับ มันมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ ไม่ใช่จากใครที่ไหนหรอก จากคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละ จากคนที่คุณเรียกเขาว่าเพื่อน เรียกเขาว่าทีมงาน หรือแม้แต่คนที่คุณไว้ใจเองก็ตาม นะครับ ใจคุณมันจะรู้สึกว่า คุณโดนเอารัดเอาเปรียบ บางรายอาจจะเป็นถึงระดับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายคุณด้วยซ้ำไป นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีอยู่ คือช่วงนี้การงานการเงินกำลังดีนะครับ โอกาสกำลังมา เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์กันเลยล่ะ สังคมเพื่อนฝูงเองก็เยอะ มีคนเข้าหาเยอะ นะ และหนึ่งในคนเหล่านั้นล่ะ มันก็มีเห็บไลอยู่ในนั้นด้วย ก็ต้องขออนุญาตพูดตรงๆอย่างนี้แหละครับ นะมันเจ็บใจแทนกรกฎ ก็คือมันมีผู้ที่หวังกินแรงคุณนะหวังแค่ผลประโยชน์จากคุณ มันก็ยังมีอยู่ก็ขอให้ดูคนให้ดีก็แล้วกันนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ ส่วนการเงินนั้นก็ต้องบอกว่าดีอยู่นะครับ การงานยังสามารถนำพาหารายได้ผลประโยชน์เข้ามาสู่ตัวคุณได้ดีอยู่ โดยเฉพาะงานใหม่ๆช่องทางใหม่ๆที่คุณเพิ่งจะค้นพบเพิ่งจะได้ลองหยิบลองทำค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเลยครับเดือนนี้ ก็ขอให้ไปโฟกัสในจุดนั้นเลยนะครับ การเงินยังคงคล่องตัวได้ดีอยู่นะจับจ่ายใช้สอยได้ตามใจได้สบายใจอยู่ ถึงแม้ว่างานก็อาจจะต้องใช้ความพยายามอยู่บ้างแต่ว่าเงินก็ได้ดังหวังอยู่ยังคงมีไหลเข้ามาอยู่นะครับก็ขอให้อดทนกับความใจแคบของคนอื่นนั่นแหละครับส่วนตัวคุณเองก็ต้องทำตัวให้ใจกว้างเข้าไว้นะ แต่ไอ้รายจ่ายจุกจิกหยุมหยิมตามเบี้ยบ้ายรายทางของคุณมันก็มีอยู่นะครับ แต่ก็คงไม่เป็นอะไรมากหรอก การเงินรายรับรายได้หรือว่าเงินไหลเข้ามาก็ยังดูเข้มแข็งอยู่ นะครับก็ขอให้ไประมัดระวังความใจกว้างของตัวเองนั่นแหละ <laughs> มันจะนำพาซึ่งความลำบากของคุณในวันข้างหน้ามาหา โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับการหยิบการยืมต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ ต้องได้เสียหรือว่าได้ใช้ไปกับการช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ อันนี้ผมไม่ได้ห้ามนะแต่ก็อยากจะให้ช่วยเท่าที่กำลังเรามีนะครับแล้วก็บอกล่วงหน้าไว้เลยตุลาคมเดือนหน้าก็อาจจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่รอคุณอยู่ด้วย ก็ต้องวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่1ไปจนถึงวันที่11นะครับเป็นช่วงที่ดีการเงินดีหารายได้ดีมากนะครับการงานมีภาระเยอะนะครับทำงานแข่งกับเวลาแต่ก็ มีเงินมีรายได้มีรายรับไหลเข้ามาอยู่นะครับดาวพระศุกร์นั้นโยกหน้ามีเสน่ห์คนรักคนหลงนะครับก็จะไปดีลงานติดต่องานอะไร ที่ไหนก็จะได้รับการ ต้อนรับได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะครับ พอข้ามเข้ามา 12 13 นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลย การงานมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต้องดูแลทุ่มเทเยอะนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงทุ่มเทกับการงาน มีความยากความลำบากต้องใส่ใจกับเรื่องของบริวารหรือว่าบุตรหลานเป็นพิเศษ แต่เงินจะดีมากครับช่วงนี้อาชีพรองอาชีพเสริมนะครับพวกอาชีพใหม่ๆจะทำเงินให้กับคุณได้ดีมากเลยโดยเฉพาะอะไรที่ มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทางไกลนะออนไลน์สื่อโซเชียลพวกนี้ จะนำพาโชคลาภโอกาสดีๆมาสู่ตัวคุณได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ 16 17 นะครับก็ระมัดระวังปากเสียงการกระทบกระทั่งการทะเลาะกับคนใกล้ตัวกันสักนิดหนึ่งนะครับ พอ 18 19 ไปจนถึง 20 นะครับ ก็ยังเป็นช่วงที่จะทำอะไรก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับ มันยังมีความผันผวนพอประมาณอยู่กับชีวิตรอบๆด้าน นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพร่างกาย ก็ต้องดูแลถนอมให้ดีนะครับ พอขยับเข้ามาปลายๆเดือนนะครับ คือตั้งแต่วันที่ 21 เป็นต้นไปเลย ช่วงนี้จะดียาวเลยครับ การงานนั้นจะโดดเด่น แต่การเงินถึงแม้จะบอกว่าหาได้ดีอยู่ก็ขอให้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะความใจกว้างของคุณนี่แหละสำคัญเลย และอีกช่วงหนึ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังก่อนจะสิ้นเดือนก็คือนะครับ วันที่ 28 29 ช่วงนี้พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะคารมการทะเลาะการปะทะในทุกรูปแบบนะครับ พยายามอยู่นิ่งๆทำงานของคุณไปทำเท่าที่ทำได้ก็พอนะครับ คนช่วยไม่มีก็อย่าเพิ่งไปโวยไปวาย 2 วันนี้ไม่เหมาะนะครับ ส่วนประเด็นทางความรักนั้นสำหรับชาวกรกฎก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ สำหรับคนมีคู่นั้นค่อนข้างที่จะจุกจิกหยุมยิ้มอยู่นะครับ ก็ชอบมีปากเสียงกันหรือว่า มันไม่ได้ดั่งใจคุณน่ะ ความคิดความเห็นก็มักจะสวนทางกันหรือว่าขัดแย้งกันอยู่เรื่อย ความรักความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะผันผวนเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ขัดแย้ง จริงๆแล้วความรักของชาวกรกฎเนี่ยก็เป็นในลักษณะอย่างนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะครับ การที่มีดาวพระเสาร์ดาวคู่ครองนั้นมาเล็งลักอยู่อย่างนี้นั้น ดวงชะตาความรักนั้นเป็นพินทุบาทครับ เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรานะ อยู่ด้วยกันแบบสุขๆทุกๆคลุกเคล้ากันไปครับ ความสัมพันธ์มันเต็มไปด้วยเงื่อนไข และก็ความผันผวน กรกฎบางท่านบางคนเนี่ย นะ คนที่ตัวเองชอบก็ไม่ได้อยู่ด้วย แต่คนที่อยู่ด้วยมันก็ไม่ชอบ มันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้แหละครับ ดูแล้วมันผิดฝาผิดแฝกไป หรือกรกฎบางท่านคู่ครองก็ชอบข่มเหงน้ำใจ มันขัดใจไปซะทุกเรื่องเลย พูดอะไรบอกอะไรไปก็ ไม่อยากจะรับทราบรับฟัง ถือตัวเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ คู่ครองจะเป็นไปในลักษณะอย่างนั้น แต่ก็เอาเถอะครับ ความรักก็เป็นมาแบบนี้ในสักระยะหนึ่งแล้วล่ะกรกฎหลายๆท่านก็คงจะชินชากันไปบ้างแล้ว ประคับประคองกันไปก่อนนะครับ ดาวความรักก็ยังคงอยู่ในจุดที่มั่นคงอยู่ยังไปกันได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะจุกจิกกัน แต่ว่าก็ยังไปกันได้ เพราะว่าดาวเขาเป็นพินทุบาท นะครับ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะ พยายามอยู่ห่างๆกันเข้าไว้ ดาวพฤหัสจะถอยลงมาทับกับดาวพระเสาร์ ความรู้สึกมันจะไปในแนวทาง อัดอั้นตันใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออก พยายามอย่าให้มันมีเรื่องของมือที่3เข้ามานะครับ ถ้าหากไม่มีเรื่องนี้ผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องเป็นกังวลมาก ส่วนคนโสดผมกลับมองว่าการที่ดาวพฤหัสท่านถอยลงมาทับกับดาวพระเสาร์แล้วก็เล็งเข้าลัคนาจุดเกิดเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นผลดีต่อชาวกรกฎคนโสดนะ ดาวศุกร์ดาวราพะไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุแถมยังได้อัมพุองค์เกณฑ์อีกนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเดือนที่รักจะสดใสหัวใจจะเต็มไปด้วยสีชมพู <laughs> สำหรับชาวกรกฎคนโสดนะ ดาวพุธดาวสังคมคนรอบข้างนะครับ เป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นทั้งมหาอุดด้วย โอ้ยเพื่อนเยอะนะครับ ทั้งหญิงทั้งชายนะ ทั้งเพศเดียวกันทั้งเพศตรงข้าม เดือนนี้เป็นเดือนที่กรกฎจะมีสังคมจะมีคนเข้ามา สานสัมพันธ์เยอะนะครับ อีกอย่างพระเสาร์ดาวปัตตานีเนี่ยยังคงเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงอยู่ในเรือนคู่ครอง มันวอนมาตั้งนานแล้วนะครับ มันต้องการมาตั้งนานแล้วในเรื่องคู่ๆเนี่ย นะครับ กรกฎบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีคนเข้าหานะ มีคนพูด มีคนคุย มีคนตามจีบมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าก็อาจจะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันไม่ลงตัวนะ ก็เลยยังทำให้มันตัดสินใจยังไม่ได้นะครับ แล้วพอกันยามานะ ดาวพฤหัสเนี่ยท่านถอยลงมาเล็งลัคนานะครับ มีโอกาสที่จะได้เจอคู่นะ มีคนพูด มีคนคุยหรือแม้แต่อาจจะได้ยกระดับความสัมพันธ์จากคนใกล้ตัวมาเป็นคนรู้ใจ จากคนรู้ใจอาจจะขยับเข้าไปมีการตกลงกันสัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับ เสน่ห์แรงมากๆสำหรับ คนโสดนะเผลอๆเนี่ย อาจจะมีเข้ามาพร้อมๆกันหลายคนด้วยซ้ำไปนะครับ หรือคนที่เคยคบเคยคุยกันมาก่อนแล้วมันมีเหตุห่างเหินกันไปจะด้วยอะไรบางอย่างก็ตาม กันยายนนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้กลับเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้มาต่อสัมพันธ์มาสานสัมพันธ์ต่อกันไปอีกนะ เอาก็คงจะฝากกันเอาไว้เท่านี้กับชาวกรกฎนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดือนนี้ก็คงจะฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาว่ากันใหม่นะครับ ขอให้โชคดี ขอให้มีงานมีการสามารถทำเงินทำรายได้ รับทรัพย์กันเยอะๆนะครับ กับชาวกรกฎถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเลย สวัสดีครับ